นิยายสั้นตอน ความรักของแม่มะลิ นนท์เลี้ยงหมาดำไว้ตัวหนึ่ง เขาเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวยังเล็กอยู่ เป็นหมาดำตัวเมีย หมาดำมีขนสีดำสนิท และดวงตาที่แสนซื่อสัตย์ นนท์ตั้งชื่อให้มันว่ามะลิ เพราะเขาคิดว่ามันเป็นชื่อที่น่ารักและเหมาะกับมัน มะลิเติบโตขึ้นมาในบ้านของนนท์และกลายเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเขา ทุกเช้านนท์จะพามะลิไปเดินเล่นที่ท้องทุ่งนา และชอบวิ่งไล่จับหนูและกระต่ายในทุ่งนา มันเป็นหมาที่ฉลาด และมีความสามารถในการล่าสัตว์เล็กๆ วันหนึ่ง มะลิได้ให้กำเนิดลูกหมา8ตัว นนท์ดีใจมาก ลูกหมาทั้ง8ตัวมีขนสีดำเหมือนแม่ของมัน นนท์ดูแลลูกหมาอย่างดี และมะลิก็เป็นแม่ที่รักและห่วงใยลูกๆของมันมาก วันหนึ่ง นนท์พามะลิไปล่าหนูที่ท้องทุ่งนา แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น มะลิหลงทาง และไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้ นนท์กลับมาถึงบ้านด้วยความกังวลใจ แต่เขาก็หวังว่ามะลิจะหาทางกลับบ้านได้ มะลิเดินผ่านบ้านหลายหลัง จนมาถึงบ้านของลุงเสิร์ชที่ไม่ชอบหน้านนท์ ลุงเสิร์ชรู้ว่ามะลิเป็นหมาของนนท์เขาจึงยิงมะลิด้วยความโกรธ มะลิได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่มันยังคงพยายามเดินกลับบ้านเพื่อหาลูกๆของมัน มะลิกลับมาถึงบ้าน มันเดินโซเซมาหาลูกทั้ง8ตัว เพื่อให้นมลูกกิน ลูกหมาทั้ง8ตัวร้องเรียกแม่ของมันด้วยความหิว มะลิพยายามให้นมลูกๆของมันจนหมดแรงและสิ้นใจตาย นนท์กลับมาพบมะลิที่นอนนิ่งอยู่ข้างลูกหมาทั้ง8ตัว เขารู้สึกเสียใจและโกรธที่ลุงเสิร์ชทำร้ายมะลิ นนท์ตัดสินใจที่จะดูแลลูกหมาทั้ง8ตัวให้ดีที่สุด และเป็นการระลึกถึงมะลิและความรักที่มันมีต่อลูกๆของมัน ไม่นานหลังจากที่มะลิสิ้นใจ ลุงเสิร์ชก็เกิดอาการป่วยหนัก เขามีอาการแปลกๆ ทั้งหอนและเห่าอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามหลอกหลอนเขา อาการของลุงเสิร์ชแย่ลงเรื่อยๆ จนในที่สุด หลังจาก7 วันผ่านไป ลุงเสิร์ชก็ขาดใจตาย ชาวบ้านต่างพูดถึงเหตุการณ์นี้ ด้วยความหวาดกลัว บางคนเชื่อว่า มะลิกลับมาแก้แค้นลุงเสิร์ชที่ทำร้ายมัน นนท์เองก็รู้สึกถึงความลึกลับและความน่ากลัวของเหตุการณ์นี้ แต่เขาก็ยังคงดูแลลูกหมาทั้ง8ตัว ด้วยความรักและความห่วงใย หลังจากการตายของลุงเสิร์ชชาวบ้านเริ่มสังเกต เห็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน บางคนได้ยินเสียงหอนและเห่าในยามค่ำคืน บางคนเห็นเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในทุ่งนา นนท์เองก็รู้สึกถึงการปรากฏตัวของมะลิในบางครั้ง เขาเชื่อว่ามะลิยังคงอยู่เพื่อปกป้องลูกๆของมัน วันหนึ่ง นนท์ได้พบกับหญิงชราผู้มีความรู้เรื่องวิญญาณ และการสื่อสารกับโลกหลังความตาย หญิงชราเล่าให้ฟังว่า วิญญาณของมะลิยังคงอยู่ในหมู่บ้าน เพราะความรักและความห่วงใยต่อลูกๆของมัน นนท์ตัดสินใจที่จะทำพิธี เพื่อส่งวิญญาณของมะลิไปสู่สุคติ ในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง นนท์และหญิงชราได้ทำพิธีที่ท้องทุ่งนา พวกเขาจุดธูปและกล่าวคำอธิษฐาน เพื่อขอให้วิญญาณของมะลิได้พบกับความสงบสุข หลังจากพิธีเสร็จสิ้น นนท์รู้สึกถึงความสงบไปทั่วท้องทุ่งนา เขาเชื่อว่ามะลิได้ไปสู่สุคติแล้ว ลูกหมาทั้ง8ตัว เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงและความสุข นนท์ดูแลพวกมันด้วยความรักและความห่วงใย เขารู้สึกว่ามะลิยังคงอยู่ในใจของเขาเสมอ และเขาจะไม่มีวันลืมความรักของมะลิ